สวัสดีค่ะ มาพบกับวาวา channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเดินป่า <laughs> มาดูเห็ดกัน ฝนก็ตกนะคะ ขึ้นเขาสูงมาก รู้สึกเหนื่อย เดี๋ยวเราไปดูซิว่า วันนี้จะมีเห็ดให้เราไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยเมืองป่าเดี๋ยวพี่น้อง สูงสูง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย ไปหากันเนาะโอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วเหลืองเหลืองเห็นแล้วจ้า เห็นเห็ดแล้ว อุ้ยงามอยู่เด้อ บาดสวยอยู่เนาะพอได้เอาไปตาก ดอกใหญ่ๆคือสิบ่มีผู้ใดมาเก็บดอกทางเนี่ยเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกเนาะว่ามีบ่แล้วก็พอเห็ดเหลืองยุ่มนึงเนาะจ้ะเนาะโอเค เดี๋ยวเราคิดว่า มันอยู่ตรงพุ่น อันถือให้แน่ฮันนี่คันดูโฮลเพราะว่าเห็นว่าอยู่ทั้งพุ่นเนี่ย วันนี้มากับสามีเนาะเพราะว่า เดี๋ยวจักหน่อยนั่งก็ไปเฮ็ดงาน โอ้เห็นแล้วจ้า เห็นแล้วจ้า มาไปกันเลย ไปเก็บกันเลย เขาก็ขึ้นสั้นเนาะ ว้าวว้ายอุ้ยหลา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 ยอยู่เด้เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเนาะจ้ะพอได้เด้อค่อยไปตัดเอา อันนี้ อันนี้บ่งาม อันนี้พอได้ นี่จ้า อุ้ยพอได้อยู่เด้อค่ะ บุกอัน มาทำกลางสายฝนเนาะเอาเห็นละ อันนี้เน่า พอได้อยู่เนาะทางนี้ก็มี อุ้ยนี่จ้ะเนี่ย เหนียว มันเหนียว มันมันเละ เพราะว่าฝนตกสองสามมือติดกันเนาะ โอเค มันกำลังออกดอก อันนี้มันเน่า ยังได้อยู่นะคะ มาเก็บเห็ดเหลือง เบิดละ เดี๋ยวยางไปมั่งพุ่นอ่ะ มีอีกอยู่เนี่ย มีอีกเด้อ อุ้ยทาง พอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่จ้ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งท้องพุ่น มาพออีกแล้วจ้ะ นี่เลยนี่เลยค่ะ มา มาเก็บเห็ด เดอไปเดอไปแบบประสัดเด้อไม่เอาบองปโอน ประสัดลึงประสัดลึง หาสูกูปบืนเออหาสูบะหาสูกุย บ้านติ๊ก <laughs> แพลกหมดแล้วลืมหมดแล้ว <laughs> สู่กูปบืน นี่จ้า มีอีกมีอีกจ้า นี่พอได้เด้อ
Då har du nästan nästan nötter du bilen snart.
โอเค
Det är nog så.
สู่เส้นทาง ปาด มันหนาววะเนี่ย บอกงามเนาะ พอได้อยู่ด้วยเนี่ย อันนี้บ่งามอันใดบ่งามเขาก็บ่เอา นี่มันเถ่าแล้วนะ เนี่ยบ่ได้ค่ะอันนี้ก็บ่ได้อันนี้มันเถ่า นี่จ้าได้แล้วสวย จำเลิงตะมือบันรอติง เลิงตะมือไดนู หนึ่งเตาข้างหน่วย จะไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เพื่อนๆจ้ะ ว่าเห็นแล้ว <laughs> แต่ต้องขึ้นปีนเขาสักหน่อย ฮ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ฮุบ นี่ โอ้ยเข่าสูง ว่าได้พอได้นะคะ มันเปียกค่ะเพราะว่ามัน โอ้ย <laughs> ขี้อัล <laughs> มาจับขี้อัล <laughs> เก็บเห็ดทำกลางขี้อัล <laughs> ขี้กวาง โอ้แบบประสาทก็เคยไอ ไอเอ่อ ไอสไดไอกวาง <laughs> ตะมือติดโอ้มันก็กระปวดแล้วน้องไม่เอาบองปูน กระปวดจะนับเน่ลังบานบ่ ขึ้นได้บ่เนาะ มันมันสูงชันแท้ล่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีไหมข้างบนอ่ะพอเกิดบานอีกนี่ไม่เอา เก็บบ้านหรือเก็บได้เก็บได้ หรือบ้านหรือบ้าน พอบานละออเอง ตะมือติดนะ ไปดูอีกตรงไหน ตรงไหนมีบ้าง ห้าพอดี ให้พอดีเออไฮโซกลัวผู้บืน โอ้ยทาง เบิ่งจ้ะ ดูสิเนี่ยว่าจะลงชันมากเลยนะ จะลงยังไงคือสิแลนเล่น วิ่งลง ตับตับตับเลย มันชันโพด <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะ ลองเรามาดู เราไปดูกันต่อดีกว่าว่าหาเห็ดได้ไหม เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เสียงรถดังดัง ป่าก็ชันชัน นี่ เห็นแล้ว พอได้อยู่เนาะ นี่ได้ค่ะได้ได้ ได้อยู่นิดหน่อย พอได้อยู่ไหม เดี๋ยวดูกัน อันนี้มันแก่แล้วนะคะ จะเฮ้ยจะเฮ้ย นู้ข้างหน่วยกดเจ้าหน้านี่ จำนู้ตะหมบันตรอโอ้นี่เคยประสัดนี่ เห็นเห็ดนี้ โอ้ ยังพอได้อยู่ ประสัด ประสัดขาลายเนาะ เห็ดขาลายว้าว <laughs> จะตกเขา เดี๋ยวไปดูอีกนะคะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเห็นอยู่ไวๆ เห็นเหลือง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ